อันนี้ครับหญ้าลูซี่ครับ ให้วัวครับ อันนี้ปลูกกี่ปีแล้วครับ
โอ้ยปลูกได้5 ปี4 ปี 5 ปี
โอ้5 ปีแล้วครับมันก็ออกแบบนี้เรื่อยๆนะครับออกอย่างนี้นะเนาะ
เวลาหน้าแรงมามันก็หินยุบเลยนะ
อ๋อหน้าแล้ง แต่หน้าฝนมันก็ ออกเรื่อยๆหวานข้างเดียวเนาะ
ขึ้น วางข้างเดียว
หวานข้างเดียวครับหญ้าลูซี่นะครับแบบนี้นะครับหญ้าลูซี่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัดๆนะครับ มีขนอ่อนๆนะครับ มีขนอ่อนๆนี่ครับ
ตัวนั้น
นี่สามารถเขาแยกได้เนาะหรือว่ายังไง ถ้าไปปลูกนะ
มันแยกได้กันแต่นี่ท้านี่ก็ล้อเมล็ดมันก็ได้
อ๋อล้อเมล็ด ล้อเมล็ด
แต่ตัวมันกินเม็ด
อ๋อล้อเมล็ดครับ สำหรับผู้ที่
แยกลูกก็ได้แต่มันยาก
เลี้ยงวัวนะครับสำหรับหญ้าพันธุ์นี้ หว่านครั้งเดียวครับออกตลอดครับดูครับโอ้โห อันนี้กี่ไร่ครับนี่
นี่สองไหลก็
2 ไร่นี่เลี้ยงวัว10 กว่าตัว2 ไร่ครับเลี้ยงวัว10 กว่าตัวครับ อันนี้เฮ้ยเขาเฮ้ยดิบๆเลยเนาะ
ดิบๆกัน
ดิบๆแล้วนี่เกี่ยวได้หรือยังดีว่ามันยัง
ยัง
ต้องรอสูงกว่านี้เนาะ
เพราะนี่หลังวานปุ๋ยนี่ ประมาณนั้น
อันนี้หว่านปุ๋ย
10 วันนี่นะ
ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ นี่ครับรูซี่ครับรูซี่ แบบนี้นะครับชัดๆครับ นี่ครับหญ้ารูซี่ ถ้าคนขยันก็นี่ครับสามารถขยายได้นะครับแบบนี้ ขยายกอ เอาไปปลูกนะครับ แต่ว่ารอเมล็ดดีกว่านะครับหญ้าพันธุ์นี้ และอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้ที่เลี้ยงวัวนะครับนี่คือหญ้าเนเปียนะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับแบบนี้ครับ
นี่ปลูกง่ายเอาอันนี้ไปจำก็ได้แล้วนี่
อันนี้นะ อันนี้เอาส่วนไหนมันตัดนี่
นี่แต่คอนี่กัน
อ๋อ
เนี่ย นี่ตัดมือนี่
เฮ้ยเหมือนอ้อยเลยเนาะ
นี่ตัดนี่ปักนี่ได้อยู่เลยนี่
ปักมาได้มันก็อยู่เลย
นี่
เอาแล้วยังมาปลูกอะไรยังอ่ะ มันเหมือนกันกะ
นี่ยัง
มันเหมือนกันกะยานี่
เหมือน แต่นี่มันนั่นเครื่องตัดหญ้ามันเขาตัดมันก็ได้ต้องเอาแต่คิ้ว
แต่มันกับวัวกับกินล้ำเหมือนกัน
มักก็ไม่ออกกันนี่
อันไหนสองอย่างนี้อันไหนกินนักเลยกัน
อู้ถึงมั่ง นี่ฮะนี่
วัวชอบอันนี้เนาะวัวชอบพันธุ์นี้นะครับหญ้าเนเปียนะครับแบบสด
อันนี้
ก็คือมันสดๆเลยเนาะ นี่ครับ นี่คือหญ้าเนเปียนะครับ
เดี๋ยวน้ำนี้โอเคโอเค
วิธีขยายพันธุ์ก็ง่ายกว่า ลูซี่นะครับแบบนี้คือ ตัดนะครับเป็นข้อนะครับ ตัดเป็นข้อ
นี่ก็ตัดไปอีกอ่ะ
เนี่ย
ตาย
อ๋อตัดปลูกมันอ้อยเลยเนาะ เสียบไปเลย
เนี่ย อันแต่นั้นต้องใจหวาน
แต่วัวชอบเนเปียมากกว่า
ฟอกันในเปียนี่แต่ว่า
โอ้โห นี่ครับมัน
แต่นี่ถ้าว่ายาวมันตัดอย่าง
นี่คือตอนมันนะครับ
แต่ถ้าเราอย่างง่ายนี่
นี่ รอให้มันแตกแบบนี้นะครับ นี่กับปลูกข้างเดียวเหมือนกัน
ปลูกข้างเดียวได้ นี่เลย
โอ้นี่ก็ตั้งแต่กี่ปีแล้วครับนี่
4 ปี 5 ปีกันนี่
5 ปีเหมือนกันพร้อมกับไอ้ตัวเนปไอ้ลูซี่นี่เนาะ
ตอนนั้นเลี้ยงวัวแบบปี59
5 9 6 5 5 6 ปีเนาะ อ๋อนี่คือจะเอาไปฮือวัวด้วยก็เลยต้อง
แต่ทางที่ดีมันปอดมันต้อง
แล้วแก่ๆมันมากินกะกินมาได้เนาะ
ไหน
เนี่ย แบบเนี้ยกินมาได้เนาะ
อ๋อมันได้มันโอเคฮะ
ทีนี้ก็คือเอาไปปลูกได้
ต้องป้องอ่อนๆงัวมาก ขวบ
ปองอ่อนๆนะครับ
แต่ว่าถ้าว่าแกนะมันนี่อย่างต้องตอนนี้ตลอด
ลักๆนี่กับมี2 สายพันธุ์เนี่ยเนาะ
เนี่ย
ที่มันกินนี่นะ แล้วก็เกี่ยวยาธรรมชาติให้ของ นะครับก็คือผสมผสานกับหญ้า ธรรมชาติ พื้นบ้านนะครับหญ้าพื้นเมืองนะครับกับหญ้าฝรั่งนะครับ
ทางที่ดีนี่ยานี่มันดีกว่าเพราะว่าเขาใจเครื่องตัดได้นี่
นี่นะ อันนี้ใจเครื่องตัดมาได้พอดีคือใจเครื่องตัด
นี่ใจเครื่องได้นี่ต้องใจเกี้ยวใจมีด
แวดแวดได้ อ๋อนี่เสียเวลาหน่อย
จ้านี่จ้า
อันนี้คือจะเสียเวลาช้าหน่อยนะครับ
แต่ถ้ารวดเร็วนั่น
แต่อันนี้จะเร็วหน่อยนะครับเวลาเก็บเกี่ยวให้ไปให้วัวนะครับก็คือใช้เครื่องตัดหญ้าเกี่ยว นี่ครับโอ้โห ดูครับ ฝั่งนู้น กำลัง
กำลังลง
หว่านนะครับหว่านเมล็ด หว่านครั้งเดียว เก็บให้วัวได้ตลอดนะครับ โอ้โห นี่เขาบอกเฮือยาอื่นชนิดอื่นออกอะเนาะ
มันแป้ยาอื่น
อ๋อยาอื่นก็บอกออกเลย
เพราะยาดอกขาวยังมันขาออกเลย
อ๋อ
แต่เขาต้องหวานแน่นๆนะ ต้องหวาน
นี่เขาปล่อยวัวมากิน เป็นแป้งเป็นแป้งเลยเหรอ
อันนี้เราก็ปล่อยแล้วนี่
เอาปล่อยเหมือนกัน
พอมันหยอดหินๆนี่แม่นก็น้อยปล่อยกินกัน
อ๋อเขามาต้องเกี่ยวไว้ให้มันเนาะ ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงวัวครับปลูกแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับปลูกไอ เนเปียไว้บ้างนะครับแล้วมันก็ชอบเหมือนกันครับแต่ข้อเสียคือเสียเวลาเก็บเกี่ยวนะครับแต่ไอตัวนี้คือใช้เครื่อง พันไอเนเปียนี่ ลูซี่นี่เก็บเกี่ยวได้ สบายเลยครับ โอเคครับผม